เราจะพูดถึงความหมายของโปรแกรมก่อนนะคะ ความหมายของโปรแกรมนำเสนอนะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ แต่ปัญหาอยู่ที่เราจะทำยังไงนะคะ ให้เข้าใจหลักการของการใช้ PowerPoint มันคือการนำเสนอข้อมูล ความรู้ และก็ความคิดเห็นไปยังผู้ที่รับสาร โดยใช้เทคนิคหรือวิธีต่างๆ ก็คือโดยการใช้โปรแกรมเทคนิคไม่ว่าจะเป็นตัววิดีโอคลิปเสียงต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้สื่อไปยังผู้ที่รับสารให้เข้าใจมากที่สุดนะคะ มาดูหลักการออกแบบที่ดีที่จะสร้างสื่อหนึ่ง นะคะ ก็คือตัวอักษรและ นะคะสองคือสีพื้นหลังเหมาะสม และสามภาพประกอบสื่อความ ก็คือภาพที่เราเอามาใช้มันสื่อกันกับเนื้อหาที่เรากำลังนำเสนออยู่ ให้มันเข้ากันนะคะ เป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็มีจุดเด่น เป็นเอกภาพนะคะ มีการจัดวางที่ดูดี การจัดวางสำคัญนะคะ ว่าถ้าเกิดเราจัดวางไม่ดีก็ทำให้ดูยากคนฟัง หรือคนที่ดูก็ไม่น่าสนใจแล้วก็ไม่อยากอ่านนะคะ การนำเสนอข้อมูลดึงดูดค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันทีละเรื่องทีละประเด็นกันนะคะ ว่าตัวอักษรแบบไหนถึงเรียกว่าเหมาะนะคะพื้นหลังแบบไหนเรียกว่าดีนะคะ ภาพแบบไหนถึงจะใช่เนี่ยนะคะแต่นี่คือหลักการทั้งหมดทั้งมวลทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวอักษรเหมาะสม สีและพื้นหลังเหมาะสม ภาพประกอบเหมาะสม มีจุดเด่น มีเอกภาพ จัดวางดูดี แล้วก็นำเสนอน่าดึงดูดนะคะ อ่ะ มาดูตัวอักษรก่อนนะคะ ข้อแรกเลย ตัวอักษรนั้นมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะในการออกแบบสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์สื่อดิจิสื่อคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามแต่นะคะ ดังนั้นเรามาดูว่าเราจะออกแบบตัวอักษรแบบไหนดี อ่ะหนึ่งฟอนต์อ่านง่ายๆ เราเอาไว้ใช้พิมพ์ข้อความยาวๆนะคะ เพราะความยาวๆต้องใช้ฟอนต์อ่านง่ายๆดูสบายตานะคะ ส่วนฟอนต์ที่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวแก้นิดนึง อันนี้ฟอนต์อ่านยากนะคะ อ่ะ ถ้าฟอนต์อ่านยากนะคะ ฟอนต์อ่านยากจะเอาไว้พิมพ์หัวข้อหรือเนื้อหาสั้นๆ ข้อความที่เราต้องการจะเน้นนะคะ ก็คือแค่สวยงามเงี้ยนะคะ แล้วก็ฟอนต์แบบเป็นทางการ ใช้กับเนื้อหาที่มีความเป็นจริงจังนะคะ หรือว่าเนื้อหาที่วิชาการ เนื้อหาที่นำเสนอในรูปแบบของวิชาการ หรือเนื้อหาที่มันมีความที่จะต้องอมีความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้ฟอนต์แบบเป็นทางการ และฟอนต์แบบไม่เป็นทางการฟอนต์คิกุอโนเนะอะไรพวกนี้นะคะ ฟอนต์ที่น่ารักน่ารักหลายแหละ ก็เอาไว้กับเนื้อหาที่ไม่จริงจังเพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับผู้ฟังหรือไม่ก็สำหรับเด็กนี้นะคะ มาดูบุคลิกของตัวอักษรกันบ้าง หรือ type character นะคะ ก็มี normal ก็คือตัวอักษรปกติ ตัวอักษรปกติเอาไว้ใช้พิมพ์ข้อความที่มันมีเนื้อหาเยอะๆนะคะ แล้ว italic หรือตัวเอียง เอาไว้ เน้นข้อความหากมีขีดเส้นใต้มันจะหมายถึงการลิงก์ ดังนั้นเราต้อง ต้องเน้นเเราต้องระวังเรื่องของการใช้ลิงก์หรือการขีดเส้นใต้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวหนาตัวหนาเอาไว้เน้นข้อความเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ตัวหนาเอาไว้ให้มันดูเน้นดูเด่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวทั้งหนาทั้งเอียงก็เอาไว้ใช้เน้นข้อความเช่นเดียวกัน ดังนั้นสี่ลักษณะของตัวอักษรตัวปกติตัวเอียงตัวหนาตัวหนาและเอียง ดังนั้นเราก็เลือกนะคะ ถ้าเกิดใช้ ตัวหนาและตัวเอียงเนี่ยนะคะ ทั้งเอียงหนาหนาเอียงทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการเน้นข้อความทั้งนั้นเลย ก็เลือกเอาสักอันหนึ่งดังนั้นในหนึ่งสไลด์ของเรานั้นก็ควรจะมีตัวที่เน้นเพื่อให้รู้ว่าตรงนั้นเราต้องการโฟกัสนะคะ บางทีเขาฟังทั้งหมดเขาอาจจะไม่ get เราก็น่าจะมีตัวที่เราโฟกัสให้เขาเห็นนี่นะคะ มาดูขนาดของตัวอักษรนะคะ ขนาดของตัวอักษรต้องไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถอ่านได้ในระยะไกลนะคะ เราจะรู้ได้จากไหน เราก็ต้องดูได้จากคนที่นั่งหลังห้องหรือคนที่อยู่ท้ายของห้อง สามารถมองเห็นตัวอักษรได้ ดังนั้นขนาดที่เหมาะสมของฟอนต์นั้นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าห้องนั้นกว้างแค่ไหนนะคะ ดังนั้นพอขึ้นโปรเจคเตอร์เรามีโปรเจคเตอร์ฉายแค่ไหน ดังนั้นเราต้องวิเคราะห์จากสภาพหน้างานที่เรากำลังจะไปนำเสนอนะคะ Font style หรือรูปแบบตัวอักษรใน หนึ่งสไลด์นะคะ ไม่ควรมีฟอนต์มากเกินสองแบบนะคะ เพราะจะทำให้รูปแบบของเอกสารไม่สวยงาม แล้วก็ไม่น่าดูแล้วก็อ่านยากด้วยนะคะ อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สามแบบแล้วอะนะ ดูสิถ้าอักษรปนกันมันก็จะดูไม่สวยงามใช่ไหมคะ มีทั้งหนึ่ง สอง สาม แบบหนึ่งกับแบบสองไม่เหมือนกันปนกันอย่างนี้นะคะ อ่ะ ต่อมามาดูเรื่องของสีตัวอักษรและพื้นหลัง สีตัวอักษรและพื้นหลังที่จะมองเห็นได้ชัดเจน หลักการง่ายๆก็คือ พื้นหลังสีเข้ม นะคะ ตัวอักษรควรสีอ่อน หากพื้นหลังสีอ่อนตัวหนังสือก็ควรจะเป็นสีเข้ม เช่นนะคะ อ่ะพื้นหลังเป็นสีขาว ตัวอักษรก็เป็นสีน้ำเงิน สีแดงงี้นะคะ สีเขียวเข้มน้ำตาลเข้มอะไรเงี้ย คือสีขาวมันเป็นสีเบสิกอยู่แล้วใช่ไหมคะ สามารถตัดกับสีไหนก็ได้ที่มันสีเข้มๆนะคะ แต่ไม่ใช่สีอ่อนนะคะ แล้วก็พื้นสีเทาก็ควรจะเป็นสีดำ ถ้าพื้นสีเหลืองก็จะเป็นสีตัวอักษรสีดำ ถ้าพื้นตัวอักษรสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษรสีแดงนะคะ ส่วนพื้นที่เป็นสีเข้มนะคะ ก็คืออย่างเช่นตัวอักษรสีขาวบนพื้นสีแดง ตัวอักษรสีฟ้าบนพื้นสีน้ำเงิน ตัวอักษรสีขาวบนพื้นสีม่วง และตัวอักษรสีเหลืองบนพื้นสีเขียวนะคะ จริงๆบนสีเขียวเนี่ยอาจารย์ใช้บ่อยนะคะ พื้นหลังสีเขียวเนี่ยตัวอักษรสีขาวก็เด่นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนี่คือหลักการพื้นฐานง่ายๆนะคะ ถ้านักศึกษาไม่จำนักศึกษาก็จำไว้ว่าทำยังไงนะคะ ตัวอักษร อ่อนใช้กับพื้นเข้ม ตัวอักษรเข้มใช้กับพื้นอ่อน แต่ลองใช้เปลี่ยนสีดูแล้วดูอันไหนที่มันชัด ตัวไหนมันเด่นเลือกอันนั้นนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องของหลักการของสีและอารมณ์กันบ้างนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า สีกับอารมณ์ของคนมันมีผลต่อความรู้สึกและความนึกคิดนะคะ แล้วก็ดังนั้นในการที่เราจะมาใช้สีต่างๆในการนำเสนองานนะคะ บางทีมันก็มีผลนะคะต่อ เขาเรียกว่าทัศนคติต่อผู้พูดเองนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกสีนำเสนอไม่เหมาะสมมันอาจจะเป็นไบแอสหรือทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้พูดว่าเอ๊ะไม่ทำไมถึงเลือกสีแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควรอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเราเองก็ควรจะมีหลักการในการเลือกสีในการที่จะมานำเสนองานนะคะอ่ะมาดูสีฟ้า สีฟ้าจะให้ความรู้สึกภูมิฐานน่าเชื่อถือสงบร่ำรวยนะคะ ส่วนสีเขียวจะให้ความรู้สึกสงบสบาย มีความหวังสดชื่นร่มเย็น ส่วนสีดำคือให้ความเศร้าความตายความหดหู่ความหนักความเครียดนะคะ แล้วก็สีชมพูจะให้ความรู้สึกน่ารักหวานโรแมนติกสดใส นะคะ อ่าส่วนสีเหลืองก็จะให้ความรู้สึกสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสแล้วก็น่าเลื่อมใส ส่วนสีม่วงนะคะจะให้ความรู้สึกสุขุมนะคะสงบสันติภาพภูมิฐาน ส่วนสีส้มจะให้ความรู้สึกสนุกสนานร่าเริงสดใสรื่นเริงเปรี้ยวนะคะแล้วก็ความสีแดงจะให้ความรู้สึกรีบร้อนอันตรายเร้าใจสะดุดตานะคะ ดังนั้นนะคะนักศึกษาก็ต้องเลือก เลือกตาม สิ่งที่เรา ไม่ใช่บุคคลหรืองานหรือลักษณะของงานที่เรากำลังจะนำเสนออย่าเลือกตามใจเรานะดูดูงานเป็นเกณฑ์ดูผู้ฟังเป็นเกณฑ์นะคะ อ่ะมาดูว่าสีแบบไหนมันสบายตาได้แก่สีโทนเย็น cool cool tone cool color นะคะ ดังนั้นมาดูว่า cool tone ของเราหรือ cool color คืออะไรได้แก่สีเหลืองสีเหลืองเขียวสีเขียวนะคะสีน้ำเงินสีน้ำเงิน น้ำสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน แล้วก็สีม่วงนะคะเขาบอกว่าแล้วสีอื่นล่ะนะคะ สีอื่นๆถ้าหนักไปทางเขียวหรือทางน้ำเงินก็จะเป็นวรรณะเย็น เช่น สีเทา สีดำ สีเขียวแก่ นะคะ ดังนั้นหลักการง่ายๆคือสีที่ผ่อนคลายและสบายตาได้แก่ สีน้ำเงิน สีฟ้าและสีเขียวนะคะ มาดูสีโทนเย็นกันบ้างนะคะ สีโทนเย็นอีกอันนึงที่เป็นได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะเขาบอกว่าสีเหลืองและสีม่วงอยู่ในวรรณะร้อน และสีเหลืองและสีม่วงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็อยู่ในวรรณะเย็นด้วยนะคะเขาบอกว่าถ้ามันไปอยู่ในในสีโทนร้อน มันก็จะกลายเป็น วรรณะร้อนหรือทำให้ความรู้สึกร้อน แต่ถ้ามันอยู่ในวรรณะเย็น มันก็จะให้ความรู้สึกเย็น เรากลับมาดูกันนิดนึงนะคะ ที่บอกว่าทั้งเหลืองและม่วงเป็นทั้งวรรณะร้อนและวรรณะเย็น อ่ะนี่ไงคะ ถ้าเหลืองมาอยู่กับเขียวก็เป็นวรรณะเย็น นะคะ อ่าแล้วก็เลยคะ สีม่วงนี่ไงคะ ม่วงน้ำเงินนี่ไงคะนะคะ เขียวน้ำเงิน นะ นะคะ สีเหลืองเองตัวเนี้ยมาอยู่ในโทนเย็นมันก็เป็นสีเย็นนะ มาดูสีร้อนแรงกันบ้าง warm tone นะคะ อ่าสีเหลืองเป็นทั้งร้อนและเย็นบอกแล้วเมื่อกี้ ดังนั้น เหลืองก็เป็นวรรณะร้อน ส้มเหลือง อ่ะแล้วก็สีส้ม สีส้ม ส้มแดง สีม่วงแดง แล้วก็สีม่วง นี่เป็นสีโทนร้อน มีสองสีที่เป็นวรรณะร้อนและเย็นก็คือสี เหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะออกดูแล้วแบบ รุ่มร้อนนะคะ ก็คือพวกส้มเหลือง ส้มแดง พวกสีส้ม สีม่วงส้ม ม่วงแดง อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าหากสีใดค่อนข้างไปทางแดงหรือสีส้มนะ เช่น สีน้ำตาล หรือสีน้ำตาลอมทอง ก็จะเป็นสีวรรณะร้อนเหมือนกัน นะคะ สีกลางเป็นได้ทั้งวรรณะร้อนและเย็น เรามาดูสีกลางเขาบอกว่าถ้าสีกลางไปอยู่วรรณะใดก็จะกลายเป็นวรรณะนั้น เช่นสีเมื่อกี้นะคะ สีเหลืองและสีม่วงที่เราบอกว่ามันเป็นทั้งสองสองวรรณะ ก็คือสีที่เกิดจากสีตรงข้ามในวงจรสีผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน ก็จะเข้ากันได้กับทุกสีได้แก่สีเทาและสีน้ำตาลนะคะ ดังนั้นนะคะ สีที่เข้าได้กับทุกสีก็คือสีเทาและสีน้ำตาล ถ้าเราเข้าใจหลักการของสีเราก็จะเลือกนะคะ เลือกสีที่จะมาเข้ากับงานของเราได้ดีนะคะ คุณสมบัติของสีน้ำตาลคือผสมกับสีอะไรก็ตาม จะทำให้ค่าของสีไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ยังกลายเป็นสีน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลเข้มขึ้น แล้วคุณสมบัติของสีเทาล่ะ สีเทาเวลาไปผสมกับสีอื่น มันก็จะทำให้สีมันหม่นไปหรือเป็นเงาหรือมีน้ำหนักอ่อนแก่ในระดับที่ต่างกันนะคะ มาดูสีตรงกันข้าม สีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันอย่างรุนแรงนะคะ เราดูนะคะ ไม่นิยมนำมาใช้ร่วมกัน เพราะจะทำให้แต่ละสีไม่สดใสนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะนำสีตรงกันข้ามเอามาใช้ร่วมกันนะคะ เราต้องเลือกอย่างนี้ค่ะ มีพื้นที่หนึ่งสีมาก อีกสีหนึ่งสีน้อย ถ้าผสมสีอื่น สีอื่นๆลงไปสีใดสีหนึ่งทั้งสองสีนะคะ หรือให้ผสมสีตรงข้ามลงไปในทั้งสองสี อ่ะ มาดูว่าสีตรงข้ามได้แก่อะไรบ้าง เช่น สีเหลืองกับสีม่วง สีส้มเหลืองกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มกับสีน้ำเงิน ส้มแดงกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดงกับสีเขียว ม่วงแดงกับสีเขียวเหลือง นี่คือสีที่มันตัดกันนะคะ ถ้าเอามาใส่แล้วมันจะดูไม่สวยนะคะ เว้นแต่มันจะเป็นจุดเล็กๆ หรือว่ามันมีอันนึงเด่นแล้วก็ตัดกันนิดหน่อย อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะเอามาตกแต่ง อ่ะ มาดูคู่สีตัดกันอีก ได้แก่อะไรคะ เหลือง แดง แดงชมพู ฟ้า เขียว เหลือง ส้ม น้ำเงิน ฟ้า เขียว เหลืองนะคะ นี่คือคู่สีตัดกัน รู้หลักการพวกนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ที่จะเอามาทำสีตัวหนังสือกับพื้นหลัง พื้นหลังสีนี้คือบางอันบางชิ้นบางงานนะคะ เราก็ต้องมีหลักการพวกนี้เราจะได้รู้ว่าเราจะเอาสีอะไรมาตัดมันจะเด่นนะคะ อ่ะ มาดูหลักการของสีขั้นแรกกันก่อน สีทั้งหมดมีแม่สีหลักอยู่สามสี สีแดงนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ มาดูขั้นที่สอง ขั้นที่สองคือเอาแดงขั้นที่หนึ่งนะคะ สีมีแม่สีอยู่สามสี สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ พอจากขั้นที่หนึ่งมาเป็นสีขั้นที่สอง เราก็จะเอาสีแดงกับเหลืองผสมกันได้ส้ม แดงกับน้ำเงินได้ม่วง แล้วก็เหลืองกับน้ำเงินได้เขียว พอขั้นที่สองก็มาผสมกันอีกนะคะ อ่ะ ผสมกันโดยเอาสีแดงเหลืองผสมกันได้ส้ม น้ำเงินแดงได้ม่วง เหลือง น้ำเงินได้เขียว แล้วก็เอาส้มขั้นที่สองผสมกับแดงได้สีส้มแดง ม่วงกับสีแดงได้ม่วงแดง แล้วก็เขียวผสมกับเหลืองก็ได้สีเขียวเหลือง ขั้นที่สามนี่คือสีขั้นแรกที่เราได้มานะคะ ต่อมาได้มาอีกสามสี หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ไอ้ตรงนี้คือสีที่เราได้มา เจ็ด แปด เก้า ทีนี้เราก็เอาเหลืองกับส้มมารวมกันก็จะได้เป็นสีส้มเหลือง แล้วก็น้ำเงินบวกม่วงได้ม่วงน้ำเงิน เขียว เขียวน้ำเงินก็ได้เป็นเขียว น้ำเงินนะคะ ดังนั้นก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง สีที่ วงกลมไว้ให้แดง น้ำเงินเหลือง ส้มม่วงเขียว ส้มแดงม่วงแดงเขียวเหลือง ส้มเหลืองม่วงน้ำเงิน แล้วก็เขียวน้ำเงิน อ่ะ ดังนั้นในสื่อนั้นมีการจับคู่สีเพื่อให้งานเราน่าสนใจมากขึ้น ดังนั้นการรู้หลักการของสีจะทำให้เราไม่ได้ผสมสีมั่วๆ โดยใช้สีที่มันเข้ากัน สีที่ไปกันได้ สีที่ตัดกันแล้วสวยงามนะคะ ดังนั้นการจับคู่สีที่เข้ากันคือสีที่มันโทนสีใกล้เคียงกัน ดังนั้นจำไว้เลยว่าจับคู่สียังไงให้ให้สื่อของเราออกมาสวย สีโทนร้อนเหมือนกัน สีโทนเย็นเหมือนกัน ถ้าเป็นสีเดียวกันก็ให้ไล่ระดับนะคะ ความอ่อนแก่ต่างกันนะคะ